นะครับ
ครับ
เมื่อกี้มีแม่ ให้เงินพี่มาพอสมควรแล้ว
ครับ
วันนี้พี่ตั้งใจมาดูน้อง
ครับ
อันนี้ผมขออนุญาตนะครับแม่ผมจะให้แดนเซอร์4ท่านเนี่ยคนละร้อยในนามของแม่
อ๋อ
ในนามของแม่แล้วก็ในนามของน้อง
ครับ
น้อง ขอแรงแจกให้
อ๋อขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แจกให้
ฮะอ๋อให้แดนเซอร์
ให้แดนเซอร์ ในนามของแม่ๆนะครับแล้วก็ไรอันนะครับ
เขาเดินเข้ามาหน่อยเขาเดินเข้ามา
ทั้งหมด หน้ากระดานนิดหนึ่งแถวตรง โอ้โหไรอัน ถอยไปหน่อย ระวังฟันนี่จะเขาะคอ
เป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์
อ๋อ
เป็นเสน่ห์เนอะ
คนอะไรก็ไม่รู้มีเขี้ยวเต็มปากไว้หมด
ครับ
ครับผมในนามของแม่นะครับแล้วก็ในนามของน้องครับ ก็ต้องมีบ้างละแม่ อันนั้น แล้วก็หันมาเป่า แล้วก็หันมาเป่าเมื่อกี้ท่องคาถาใช่ไหม
ท่องคาถา
ครับ เตรียมตัวระวัง นี่หันมาเป่านี่ฮะ
เล่นวอลเลย์ปะเนี่ย
รู้ได้ไง
ฮะรู้สูบยาเข่าดี สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ